บทที่ 61 ช่องแชทเริ่มอีกแล้วเหรอ เล่น ID หลักเหรอครับ ซุยหนิงถาม จี้อวินอี้พยักหน้า พาคุณไต่แรง ซุยหนิงยิ้ม ดีเลยครับงั้นวันนี้ผมขออู้หน่อยนะทุกอย่างขึ้นอยู่กับเทพอวินแล้ว เขาทอดสายตาไปที่ใบหน้าด้านข้างของจี้อวินอี้ แล้วใช้โทนเสียงแบบสบายๆที่คุ้นเคยพร้อมกับลากเสียงท้ายประโยคให้ยาวขึ้นเล็กน้อย อัญประกาศคู่จุด เด็กหนุ่มตอบรับด้วยความเขินอายเล็กน้อย เขาเก็บสายตาไม่กล้าแอบมองข้างๆอีก ตั้งใจจะประกาศความเก่งกาจโอ้อวดเพื่อแสดงความยิ่งใหญ่ แต่กลับถูกยั่วเย้าเสียเองงั้นเหรอ จี้อวินอี้เม้มปากแอบมองซุยหนิงแอวบหนึ่งหูของเขารู้สึกชาเหมือนถูกไฟฟ้าช็อต เขาไม่กล้าบอกนะว่าเสียงของอีกฝ่ายไพเราะเกินไป เมื่อสายตาเผลอไปสบกับซุยหนิง เขาก็รีบหันหน้าหนีทันทีเหมือนถูกความขบขันในดวงตาของอีกฝ่ายเผา ผ่านไป 2-3 วินาทีจี้อวินอี้ก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนัก บ้าเอ๋ยหรือว่าคนที่ขลาดที่ลังเลอยู่นี่คือผมจริงๆกันแน่ เวลาเปิดไฟต้องเด็ดขาดคอมโบต้องเร็วต้องเป็นคนควบคุมสถานการณ์สิต้องเป็นคนควบคุม เมื่อนึกถึงการโต้ตอบของทั้งคู่เมื่อสักครู่จี้อวินอี้กอดไม่ได้ที่จะกัดฟันกรามอีกครั้ง ส่วนซุยหนิงนั้นสบายสบายมาก บทสนทนาสุดท้ายระหว่างเขากับจี้อวินอี้เมื่อครู่ไม่ได้ตั้งใจพูดเสียงเบาลงทำให้แฟนๆในช่องสตรีมของทั้งสองฝ่ายได้ยินคำว่าดูโออย่างคลุมเครือ ประกายแสงแห่งความเป็นนักสืบว่าผ่านดวงตาของแฟนๆสายโคนัน เทพอวินที่ไม่เคยดูโอเล่น ID หลักกับใครเลย ในที่สุดก็จะรวมทีมแล้วเหรอ แถมยังเป็นกับเฟิงเป่าด้วย ที่ผ่านมาก็เห็นมีแค่ ID รองที่ใช้พาลูกชายซี่ซี่ไต่แรงเท่านั้นแหละ ไม่เคยเห็นเขาเล่นกับใครอีกเลย ดูสิฉันได้ยินอะไร เทพอวินจะดูโอแล้ว เล่น ID หลักกับเฟิงเป่า พานักกีฬา MVP ของคุณไต่แรง ไม่เสียชื่อคุณเลยนะเทพอวินกล้าหาญมากตลก ลูกชายซี่ซี่ที่อยู่ข้างๆคงจะอิจฉาจนร้องไห้แล้ว 55,555 ฉันขำจริงๆนะทุกครั้งที่เทพอวินกับลูกชายซี่ซี่ดูโอกัน เขาจะใช้ ID รองเข้าไปก็ก่อกวนเต็มที่พยายามทำคะแนนย้อนกลับแพ้จนสุดท้ายต้องบล็อกกัน 55,555 ลูกชายของซี่ซี่ยังอยู่ในบัญชีดำของเทพอวินอยู่เลยใช่ไหม 55,555 คนที่ทำให้ลูกซี่ซี่สามารถดูโอกับซูเกอร์ได้อย่างเชื่อฟังก็มีแค่เทพอวินเท่านั้นแหละ หลักๆคือคะแนนหล่นเยอะเกินไปถ้าหล่นอีกจะต้องถูกปรับเงิน 55,555 ขอชี้แจงแทนเทพอวินหน่อยนะไม่ใช่เทพอวินเทพไม่พอแต่ลูกชายมันกักจริงๆใครระมาก็พาไม่รอดทุกตาเลือกวายุสุขสันต์สายฟ้าผู้โศกเศร้าอัคคีพิโรธมาเล่น carry ไม่มีสักตัวที่เป็น carry ปกติแถมแต่ละตัวยังน่ากลัวกว่าตัวอื่นๆอีกเทพอวินคือถูกลูกชายฝึกความอดทนมาจริงๆเทพอวินอย่าเพิ่งพูดจาใหญ่โตเฟิงเป่าคนนี้ค่อนข้างดุนะ จีอวินอี้เห็นแฟนคลับที่ไม่น่าไว้ใจของตัวเองกำลังขุดคุยความลับเขาก็รู้สึกขายหน้าเล็กน้อยอะไรคือที่ผมดูโอแล้วคะแนนย้อนกลับ มันก็ต้องดูว่าดูโอกับใครสิครับลูกชายซี่ซี่มันกากเกินไปใครระมาก็พาไม่รออดอ แถมผมเล่น ID หลักไม่เคยสร้างปัญหาด้วย วันนี้รับรองว่าไต่แรงง่ายเหมือนดื่มน้ำแน่นอน แพ้แล้วบล็อกกัน เป็นไปได้ยังไงกันอย่าพยายามยุยงความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเฟิงเป่า ไม่สิ ไม่มีทางแพ้อยู่แล้ว ตอนนี้เป็นช่วงกลางถึงปลายซีซั่น การดูโอในเซิร์ฟเวอร์แห่งชาตินั้นเล่นง่าย เขาไม่พอใจและยังคงเถียงกับช่องแชทไม่หยุด ผมดาวแห่งเกียรติยศ100ดวงนะส่วนเฟิงเป่าตอนนี้ก็น่าจะ 60-70 กว่าดวงเมื่อนำคะแนนมารวมกันก็จะอยู่ที่ประมาณแรง 80 ดาวนิดๆผมคงสู้ๆได้อย่างสบายๆเลยล่ะครับ ที่จริงจี้อวินอี้พูดถูกแล้วสำหรับนักกีฬา e-sport อาชีพแรง ระดับนี้ถือว่าต่ำจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะ ID หลัก มีระดับนี้จริงๆ การดูโอของพวกเขาอาจถูกรายงานว่าเป็นการตกปลาในบ่อ การเล่นกับผู้เล่นระดับต่ำกว่ามากได้ ซุยหนิงเสริมประโยคหนึ่ง 68 ดาวแห่งเกียรติยศครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่น ID หลักเซิร์ฟเวอร์แห่งชาติเท่าไหร่ แรงไม่สูงไม่มีทางแพ้หรอกครับ ID เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศของเขากับจี้อวินอี้ก็ขึ้นไปถึงราชาแห่งเกียรติยศ 50 ดาวแห่งเกียรติยศขึ้นไปแล้วเพื่อรักษาความลับทางยุทธวิธีเฉินเฉินยังเตรียม ID รองจำนวนมากให้พวกเขา เล่นตั้งแต่ Master ไปจนถึงราชาแห่งเกียรติยศ100ดาวแห่งเกียรติยศไปแล้วไม่รู้กี่ ID ตามที่เฉินเฉินพูด ID หลักก็สตรีมไปไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก ถ้าอยากซ้อมอะไรจริงจังก็ต้องเรียนรู้จากนารูโตะในการแยกเงาพันร่าง นักกีฬาในลีกหลายคนมีแรง ID รองสูงกว่า ID หลักมาก จี้อวินอี้มั่นใจขึ้นมาทันที ได้ยินไหมพวกคุณอย่ามาพูดจาที่ไม่เป็นมงคลอ อะไรคือการพุ่งดิ่งสู่ Master ไม่มีทางเป็นไปได้ ต่อให้ผมเล่นมือเดียวก็ไม่มีทาง โธ่เว้ย อะไรคือเฟิงเป่าลำบากกับการฝึกแบกทีม ผมเนี่ยนะ ผมกับเฟิงเป่าเป็น mid lane กับ jungle ร่วมมือกัน สังหารได้สบายๆเลยต่างหาก นี่เรียกว่า double star ต่างหาก เขาพูดเสียงดังด้วยความไม่พอใจ ช่องแชทเริ่มปักธงบ้าคลั่ง จี้อวินอี้เชิญซุยหนิงเข้าร่วมทีม ในขณะที่ปากก็ยังคงเถียงกับช่องแชทไม่หยุด ซุยหนิงเหลือบมองเขาเล็กน้อย2-3ที เปิดกล้องและเลื่อน Diamond Peanut ซึ่งใช้บังหน้าจอออกจากกล้อง เปิดสตรีมได้ไม่ถึง 3 นาทียอดผู้ชมในช่องของเขาได้ทะลุ 7 ล้านไปแล้วและเมื่อภาพเสมือนที่เกะกะถูกเลื่อนออกไป ยอดผู้ชมก็พุ่งสูงถึง 10 ล้านคนภายในครึ่งนาที ผู้ดูแลโซนเกมของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งฉลามน้อยก็คอยสังเกตการสตรีมของซุยหนิงอยู่ตลอดเวลา เมื่อช่างเทคนิคหลายคนรายงานข้อมูล เจ้าหยางและซ่งฟางผู้จัดการก็มองหน้ากัน ตอนนี้พวกเขารู้สึกใจเต้นแรงและตื่นเต้น เจ้าหยางพยายามระงับความตื่นเต้นและมองไปยังผู้บังคับบัญชาหญิงของเขา ไม่คิดเลยว่านักกีฬาดาวรุ่งคนใหม่จะมีอิทธิพลมากขนาดนี้ ถือว่าเราได้สมบัติล้ำค่ามาแล้วจริงๆ แต่เมื่อนึกถึงเงื่อนไขการดูแลที่เพิ่งเจรจากับ PNG เขาก็รู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อย ซ่งฟางที่ปกติแล้วเป็นคนเก่งกาจไม่สนใจ เงินเล็กน้อย เหล่านี้เลยเธอยิ้มอย่างสดใสและพูดว่าการเปิดตัวครั้งแรกของเขามีการสร้างกระแสที่แข็งแกร่งมาก พวกเราก็แค่ผลักดันเล็กน้อยทุกด้านก็เป็นไปตามจังหวะเวลาสถานที่และผู้คน ด้วยน้ำเสียงที่กล่าวอย่างเรียบง่าย ใครก็ดูไม่ออกว่าเธอและผู้บริหารระดับสูงของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งฉลามน้อยต้องใช้เงินจริงไปอย่างน้อยหลายสิบล้านเพื่อเซ็นสัญญากับซุยหนิง และผลักดันเบื้องหลังสงครามความคิดเห็น ฝ่ายกฎหมายของ PNG นั้นแข็งแกร่งและปกป้องเด็กในสังกัดอย่างแท้จริง แม้แต่ซ่งฟางก็ยังต้องยอมรับในข้อนี้ และแอบจุดเทียนให้กับรายการที่จบไปแล้วบางรายการที่เคยทำให้ซุ่ยหนิงและ PNG ไม่พอใจ ก็ต้องขอบคุณความพยายามของเขาเองด้วย ลมแห่งโอกาสมาถึงแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะบินได้สูงแค่ไหน อีสปอร์ตไม่ได้มีคำพูดนี้เหรอ คนที่กากแม้แต่การหายใจก็ยังผิด แต่คนที่เก่ง ก็จะถูกยกย่องเหมือนเป็นพ่อแท้ๆเลยซ่งฟางสูดหายใจเข้าลึกๆ แต่รากฐานของเขายังไม่มั่นคงทางที่ดีที่สุดคือเขาสามารถทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง รายการที่เกี่ยวกับเกมก่อนหน้านี้สามารถจัดให้เขาได้ ลองดูว่าทาง PNG มีเวลาเมื่อไหร่ นักกีฬา e-สปอร์ตอาชีพเหล่านี้ฝึกซ้อมทุกวัน ตารางงานแน่นกว่าดาราเสียอีกหากต้องการเจรจาเรื่องใดๆ ก็ต้องเจรจาล่วงหน้านานมากซึ่งซ่งฟางก็ทราบดี แม้ว่าฉลามน้อยจะไม่มีความคืบหน้าในอุตสาหกรรมภาพยนตร์นอกสถานที่ แต่การสตรีมออนไลน์ก็เป็นผู้นำตลาด ทำให้เกิดรายการออนไลน์ของตัวเองโดยธรรมชาติ เจ้าหยางฟังก็รู้ทันทีว่ากำลังพูดถึงรายการเผชิญหน้า e-สปอร์ตและโรงอาหารเกมไม่เพียงแต่เป็นนักกีฬา e-สปอร์ตอาชีพเท่านั้น แต่ผู้เล่นระดับสูงและสตรีมเมอร์เกมคอนโซลบางคนก็อยู่ในรายชื่อแขกรับเชิญด้วย เขาพยักหน้าและจดบันทึกไว้ ส่วนลีกสตรีมเมอร์สงครามแห่งเกียรติยศที่ทั้งคู่กังวลก่อนเซ็นสัญญาตราบใดที่ซุ่ยหนิงไม่เกิดเรื่องใหญ่จนพังทลายในภายหลัง เขาก็มีที่แน่นอน อีกด้านหนึ่งแฟนๆที่หลั่งไหลเข้ามาในช่องสตรีม 32,566 ต่างประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งเพิ่งจะซื้อถั่วลิสงเมล็ดทานตะวันและน้ำอัดลมมานั่งที่แล้วภาพของไดมอนด์พีนัทที่พวกเขารังเกียจก็กลายเป็นใบหน้าหล่อเหลาของสมบัติของพวกเขาแทน น้ำตาที่ไม่รักดีของฉันไหลออกมาจากมุมปาก เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก ไม่มีการเปรียบเทียบก็ไม่มีความเสียหาย เมื่อก่อนฉันคิดว่าไดมอนด์พีนัทก็พอได้ ตอนนี้มองดูแล้ว มันไม่ได้จริงๆ ต้องเปิดกล้องเท่านั้น ต้องเปิดกล้องเท่านั้น กล้องพระเจ้าของฉัน มาเล่าเรื่องผีหน่อยนะหัวของเหล่าบอสอันดับต้นๆในรายชื่อแฟนคลับในสตรีม ข้างบนเห็นแล้วก่อนที่เฟิงเป่าจะเดบิวต์ทุกคนเป็นรูปพีนัทผู้จัดการใหญ่สุดเป็นไดมอนด์อันดับ2ถึง8เป็นสีรุ้งแดงส้มเหลืองเขียวฟ้าครามม่วงมองแอร์วบเดียวคิดว่าเป็นสตรีมของเซียนลูกน้ำเต้า 55,555 ตอนนี้ทั้งหมดเปลี่ยนเป็นภาพหน้าจอของเฟิงเป่าแล้ว ฉันจะตาย
QUQ close black lens bracket.
ทำไมคนถึงได้หล่อขนาดนี้ทั้งที่สตรีมแบบถ่ายตรงๆยังดูเหมือนผ่านการปรับแต่งมาแล้วเลยนะ ฉันพูดอะไรไม่ออกเลยจริงๆ แบบนี้คุณจะให้ฉันดูการเล่นของคุณได้ยังไง เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก ขอให้กล้องเข้ามาใกล้กว่านี้อีก ช่องแชทขึ้นเร็วเกินไปซุ่ยหนิงอ่านแทบไม่ทัน เมื่อเหลือบเห็นประโยคสุดท้ายอย่างเร่งรีบ เขาก็ทำตามที่บอกยื่นมือไปดึงกล้องเข้ามาใกล้ขึ้น แบบนี้ได้ไหมครับ มือขวาที่สวยงามกระดูกชัดเจนแอลวบผ่านไป ก็สร้างคลื่นแห่งการคลั่งไคล้ในช่องแชทอีกครั้ง แฟนๆที่ส่งของขวัญอย่างบ้าคลั่งเพื่อให้เขาอ่าน ID ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ อันดับของเหล่าบอสในรายชื่อแฟนคลับ 30 อันดับแรกก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซุยหนิงถูกพวกเขาหยอกล้อจนรู้สึกตลกและทำอะไรไม่ถูก เขาอ่านไอดีของเศรษฐีหลายคน ขอบคุณมือของเฟิงเป่าหล่อมาก ถ้าได้สัมผัสก็จะดีกว่านี้ ที่ส่งฉลามน้อยมาให้นะครับ ขอบคุณครับ แต่ความปรารถนานี้อาจจะยากหน่อย ขอบคุณที่รักผมขอเลียมือคุณได้ไหมที่ส่งฉลามน้อยมาให้ ไม่ได้ครับ ขอบคุณเฟิงเป่าทำไมคุณถึงหน้าเหมือนแฟนผม ที่ส่งฉลามน้อยมาให้จริงเหรอครับ งั้นคุณก็โชคดีแฟนคุณหล่อมาก ปรัชนีปรัชนีปรัชนี ที่รักนี่มันชัดเจนว่าเขาใบ้ว่าคุณคือแฟนเขานะ ปรัชนีปรัชนี บ้าไปแล้ว โอ้ยช็อตนี้มันช้ำรักสุดๆไปเลยนะ ท่านประธานกะจะโชว์ power สุดท้ายกลายเป็นใช้หมัดเจ็ดแผลพิฆาต เล่นงานตัวเองจนสับสนมึนงงไปหมดแล้ว ฉันคือท่านประธานฉันไม่สน เดี๋ยวฉันจะส่งของขวัญอีกครั้งวันนี้เฟิงเป่าคุณหนีไม่พ้นหรอก ซุยหนิงยังคงอ่านต่อโดยไม่รู้ว่าเหล่าผู้จัดการต้องการจะเล่นงานหัวใจของพี่ชายสุดหล่อคนนี้อย่างโหดร้ายเพียงใด ขอบคุณอยากเห็นเฟิงเป่าเต้นระบำเปลื้องผ้า ที่ส่งฉลามน้อยมาให้อันนี้เป็นไปไม่ได้ครับไม่มีทาง ขอบคุณผู้ น้ำเสียงของซุยหนิงหยุดชะงักเหงื่อเย็นๆซึมออกมาที่หน้าผาก อากกเฟิงเป่ารีบอ่านเลย เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าคุณเห็นมันแล้วชัดๆ นี่มันแค่ไหนเองนะจะอายแล้วเหรอ นักกีฬาดาวรุ่งคนใหม่มีแค่นี้เหรอ แค่นี้เองเหรอ ตลก นักกีฬาดาวรุ่งคนใหม่ที่กากมาก มีความสามารถแค่นี้เหรอ กล้ากล้าอ่านออกมาสิ ท้าทายเสียงดัง ที่รักคุณอ่านสิ อย่าให้ชื่อเสียงที่คุณแลกมาด้วยชีวิตต้องพังทลายเร็วขนาดนี้สิ ตลก จุด ทำไมชื่อเสียงถึงพังทลายถ้าไม่อ่านอันนี้ ซุยหนิงจนปัญญาถอนหายใจ ขอบคุณสามีที่ส่งฉลามน้อยมาให้นะครับ เอ๋ภรรยาผมอยู่ตรงนี้ มีอะไรให้เรียกผมเหรอเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน ฮิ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 เขาเรียกฉันว่าสามีเขาชอบฉันเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวกก่อนอื่นพวกที่อยู่ข้างบนช่วยใส่เสื้อผ้าก่อนนะ และอย่างที่สองมีใครสังเกตเห็นข้างๆบ้างไหม สีหน้าของเทพอวินดูน่าสนใจนิดหน่อยนะ เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก จากยิ้มกริ่มไปจนถึงหน้าบูดบึ้งใช้เวลาแค่ 0.5 วินาทีการเปลี่ยนสีหน้าระดับความเร็วแสงที่ฝึกมาจากเฉิงตู ฉันขำจริงๆ เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวกทนไม่ได้ที่จะได้ยินใครบางคนเรียกคนอื่นว่าสามี การเปลี่ยนสีหน้ามันชัดเจนเกินไปแล้ววะนะ เทพอวิน คุณลืมไปแล้วเหรอว่าคุณยัง stream อยู่ กล้องกำลังจับคุณอยู่นะ ข้างบนทนไม่ไหวแล้วค่ะพี่สาวข้างบนมาตั้งรหัสลับกันหน่อยนะ เสียงดนตรีจากเจียงจินดังเซ็งแซ่ทุกวัน ครึ่งหนึ่งลอยไปกับลมแม่น้ำอีกครึ่งหนึ่งลอยขึ้นไปในเมฆาทำไมจู่ๆก็มาต่อกลอนจีนโบราณละคำแนะนำของฉันคืออย่าเป็นนักพูดปริศนาสิ ข้างบนเรื่องนี้มันใหญ่มากฉันพูดได้แค่ว่าคนที่เข้าใจก็เข้าใจ คนที่ไม่เข้าใจก็ไม่จำเป็นต้องเข้าใจนะ ซูด เครื่องหมายหมวก เครื่องหมายหมวก แฟนๆที่หลงเข้ามาในแถวช่องแชทของเหล่านักทฤษฎีคู่จิ้นต่างรู้สึกงงงวย แต่ในไม่ช้าไอดีที่น่าเหลือเชื่อถัดไปก็ได้ผลักดันกระแส สามีให้สูงขึ้นไปอีกขั้น ขอบคุณผู้จัดการที่ชื่อภาษาอังกฤษที่อยากจะดี กับเฟิงเป่าที่ส่งฉลามน้อยให้นะครับเลื่อนเร็วเกินไปมองไม่เห็นเลย อยากจะดีกับเฟิงเป่า เมื่อจำได้ว่าคำสามตัวอักษรที่ขึ้นต้นด้วยตัวดีตัวนี้หมายถึงอะไรซุยหนิงก็รีบหลบสายตาและเสแสร้งทำเป็นใจเย็น พูดพล่ามหาเหตุผลอื่น คนพวกนี้ถูกตามใจจนเสียคนไปหมดแล้วจริงๆ แน่นอนว่าแฟนๆที่ถูกตามใจจนเสียคนแล้วก็ไม่ยอมหยุด ทำไมอันนี้ถึงไม่กล้าอ่าน นี่ไม่ใช่คำศัพท์เฉพาะของสาววายเหรอ เฟิงเป่าคงจะเข้าใจความหมายใช่ไหม เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก ที่รักคุณไม่ปกติแล้ววะนะเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก คุณเห็นชัดๆทำไมทำเป็นไม่เห็น ฉันไม่เชื่อว่าเฟิงเป่าไม่เห็นนะ การมองเห็นแบบเคลื่อนไหวของนักกีฬาดาวรุ่งคนใหม่มีแค่นี้เหรอ ยังคงท้าทายเสียงดัง อย่าแกล้งทำเป็นไม่เห็นเลยที่รัก เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวกพลิกโผล่มาในหมอกของ minimap แค่ 0.25 วินาทีคุณยังจับได้เลยแล้วผู้จัดการคนนี้ส่งฉลามน้อย10ตัวขึ้นมา10แถวคุณจะมองไม่เห็นเหรอ เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก มีคนกำลังอายแต่ฉันจะไม่พูดว่าเป็นใครเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก ซุยหนิงยิ่งจนปัญญามากขึ้นไปอีก นานๆครั้งเขาจะเผยสีหน้าขวยเขินออกมาบ้าง สารภาพตามตรงชาติที่แล้วเขาเคยถูกจับคู่กับพี่น้องที่ดีหลายคน แถมยังเผลอกดเข้าไปดูส่วนสนทนาหัวข้อแปลกๆและบทความแปลกๆ 2-3 บท แน่นอนว่าไม่ได้อ่านจนจบแต่คำศัพท์บางคำเขาก็เคยผ่านตามาบ้าง จีอวินอี้ที่คอยสังเกตการซุยหนิงอย่างไม่ตั้งใจตลอดเวลา สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยทางอารมณ์ของชายหนุ่ม ใบหน้าที่เย็นชาอยู่แล้วก็ยิ่งดำมืดลงไปอีก เขาจ้องเขมองงอไปที่หน้าจอนาฬิกาจับเวลาการจัดคิวของตัวเอง ก็แค่ช่องแชทเท่านั้นช่องแชทก็เป็นแบบนี้แหละเล่นมุกอะไรพวกนี้อยู่บ่อยๆใครๆก็เป็นภรรยาของพวกเขาได้ จีอวินอีเบ้ปากพยายามปลอบใจตัวเองเพื่อระงับความไม่พอใจอย่างประหลาดที่ก่อตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อมองดูนาฬิกาจับเวลาอีกครั้ง เขาก็อดไม่ได้ที่จะบ่นในใจว่าทำไมการจัดคิวมันนานขนาดนี้ พอเริ่มเล่นเกมแล้วคนพวกนี้ก็น่าจะสงบลงบ้าง และคนจริงจังอย่างเฟิงเป่าก็คงไม่ยอมอ่านไอดีในขณะที่เล่นเกมอยู่แน่ จีอวินอี้โกรธจนดื่มน้ำเย็นไปอึกใหญ่ แฟนๆในช่องสตรีมของเทพอวินมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย โดยเฉพาะกลุ่มสาววายที่คลั่งทฤษฎีคู่จิ้นนั้นมีจำนวนไม่น้อย เมื่อก่อนชายหนุ่มรูปหล่อคนนี้เอาแต่เล่นคนเดียวราวกับเป็นพระ หรือไม่ก็พาลูกชายซี่ซี่เล่น พวกเธอทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ในที่สุดก็มีเฟิงเป่ามาแล้ว คนพวกนี้ก็ดูเหมือนจะตอบโต้ความอัดอั้นอย่างเต็มที่ และไวเป็นพิเศษต่อการหยอกล้อคู่รักชายชาย ไม่สิต่อความสัมพันธ์ชั้นพี่น้องที่บริสุทธิ์และแข็งแกร่ง เหล่านักทฤษฎีคู่จิ้นไม่สามารถระงับรอยยิ้มแบบป้าๆบนใบหน้าได้นิ้วของพวกเธอก็พิมพ์รัวบนแป้นพิมพ์อย่างบ้าคลั่ง สายตาของใครบางคนช่างเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองอะไรอย่างนี้เครื่องหมายตัวหนอน สายตาที่อยากจะฆ่าใครสักคนไม่สามารถซ่อนได้ ต่อให้จ้องแต่หน้าจอก็ไม่มีประโยชน์เครื่องหมายตัวหนอน ฉากนี้สามารถแคปหน้าจอแล้วใส่ประโยคไว้ด้านล่างได้เลยนะ ใส่ไปว่าเฟิงเป่ามาปลอบผมหน่อย เป็นความผิดของพวกคุณทั้งหมดพวกคุณมันแย่ทำให้เทพอวินไม่พอใจแล้วเครื่องหมายตัวหนอนฮิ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  ฝีมือการหมักน้ำส้มสายชูของใครบางคนทำให้ร้านน้ำส้มสายชูอายุ100 ปีของตระกูลฐานต้องละอาย แต่ฉันจะไม่บอกว่าเป็นใครนะเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก แต่บางทีสวรรค์อาจจะให้ความเมตตา เวลาน่าทรมานในวันนี้จึงไม่นานนัก จัดคิวได้คนในเวลาไม่ถึง2 นาที เขาคือความรู้สึก เธอคือธรรมชาติ เฟิงหลาน คลาว ได้เวลากินข้าวหรือยัง เข้ารวมห้องแล้ว